ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ เพื่อเตรียมการ กำดอกไม้ ไปบูชาพระนะครับผม นี่นะครับ ต้นเตยจากในสวนครับ สร้างมูลค่า สร้างคุณค่าของเขา นะครับ จากอยู่ในสวนดีๆครับ ก็อยู่ในหิ้งพระได้
สร้างคุณค่า ให้กับเตยนะครับผม โดยการ ทำมา คู่กับดอกไม้ ก็ได้เตยสวยๆ ไว้ในหิ้งพระนะครับ ไว้บูชาพระ ก็คือนี่แหละครับ ประโยชน์ของเตยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวแปลงเตยของเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแปลงเตยกำดอกไม้นะครับ ก็เป็นอีก อ่าอาชีพหนึ่งอีกรายได้หนึ่งของเกษตรกล้วยๆนะครับ ก็อยากจะเล่าเนาะว่า ที่มาที่ไปของการปลูกเตยแปลงนี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็เป็นผลงานการเกษตร น่าจะเป็นชิ้นแรกๆของเกษตรกล้วยๆเลยนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ ช่วงโควิดนะครับ ปี หกสาม เลยวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นทุ่งนารกร้างนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ ยังเป็นทุ่งนารกๆนะครับไอ้ที่เห็นเห็นเนี่ยครับที่กล้องเทิร์นให้ดูนี่ อันนี้ก็คือแปลงแตงกวาหรือแปลงถั่วฝักยาวที่เกษตรกล้วยๆนะครับ แต่ส่วนนี้นะครับที่ใกล้ๆนะในพื้นที่ ประมาณ อ่ากี่ตารางวาดีประมาณหกสิบตารางวาเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแรกที่เกษตรกล้วยได้ทำนะครับ ก็เข้าสามปีกับอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับสามปีหนึ่งเดือนแล้วไวแป๊บเดียว ก็เป็นผลผลิต ที่ท่านผู้ชมได้เห็นต่อหน้าท่านผู้ชมนะครับ เรานั่งคุยกันนะครับ วันนี้ก็ได้เลือกงามยามดีครับมา อ่าเขาเรียกว่ามาคัดเลือกต้นเตย เรียกว่าตอนแรกก็ตั้งใจไว้ปลูกเตยหอมนะฮะเตยหอมเพื่อส่งร้านขนมอ่า ร้านปลาเผาอย่างนี้นะครับ ก็ มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกเตยหอมต้นโตๆใหญ่ๆนะครับ ก็ปลูกได้ การเริ่มปลูกได้ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็ปลูกมาปลูกช่วงหน้าแล้งครับ ใช้จอบ ขุดไปเข้านะตอนนี้ครับต้องใช้แสลงนะครับขุดนะครับโอ้โห อ่าพอดีขุดได้ประมาณนี้แหละ ประมาณห้าตารางเมตรนี่แหละครับผมแข็งมากนะครับพอดีตอนกลางคืนช่วงคืนที่สิบสี่ครับ ฝนตกครับ ตรงนี้เป็นทุ่งนาเก่าครับน้ำมันก็ขังแล้วก็มันก็เฉอะแฉะนะครับ จากดินที่แข็งๆมากครับมันก็นุ่มเลยครับผมเป็นดินเหนียวนุ่มๆ ก็ ก็โทษทีนะครับก็ช่างใช้เท้านี่ครับใส่รองเท้าบูทเหยียบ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 ทั้งหญ้าทั้งดินครับ ก็เหมือนไถนาเพราะว่ารถก็ไม่มีนะครับรถไถไม่มีครับอันนี้ก็เหยียบเหยียบเหยียบ มันก็เป็นตมเลยครับทั้งหญ้าทั้ง ทั้งดินเหนียวนะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็เป็นตมครับเกษตรกล้วยก็เลย ได้ต้นกล้าที่เตรียมมานะครับ ดำเลยครับดำเหมือนดำนาครับโอ้โหถือว่าโชคดีไม่งั้นก็ต้องขุดกันมือแตกเลยครับเพราะว่าแข็งมากๆก็ตอนแห้งก็แข็งมากๆอันนี้ก็ดำนะครับใช้พื้นที่ ตรงนี้ครับ ในการดำต้นกล้าเนี่ยที่ต้นกล้าเตยนะครับซื้อมาต้นละหนึ่งบาทหนึ่งพันต้น ก็หนึ่งพันบาทนะที่มาที่ไปของแปลงเตยแปลงนี้หนึ่งพันบาท อ่าหนึ่งพันต้นทุกวันนี้ก็ยังต้นละหนึ่งบาทอยู่เหมือนเดิม นะฮะเกษตรกล้วยๆ ก็ทำการปักดำนะครับในพื้นที่นี้ครับลองทดลองดูแล้วทำโครงสร้างนะครับก็เป็นโครงสร้างไม้ไผ่เนาะ เสาไม้ไผ่นะอยู่ที่รอบๆอ่าแปลงเตยของเรานี่ก็มีต้นไผ่อยู่แล้วก็ตัดทำเสา มุงแสลมครับ ก็แสลมนี่ก็อายุสามปีกว่าๆแล้วครับก็ถือว่ายังใช้ได้ความเหนียวก็คงได้ครับมุงแสลมขึงลวดนะครับ ตามที่เห็นอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างเพราะเนื่องจากลมพัดลมตีนะครับผมก็เป็นที่มาที่ไปที่เริ่มแรกในปีหกสามได้ปลูก อันนี้ก็ถือว่าอยากจะมาบอกพี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับว่า ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่า เตยเขาจะให้ประโยชน์เรา แล้วก็ให้อย่างต่อเนื่องในสามปีนี้ครับ ช่วงสามเดือนแรกครับก็จะเป็นต้นเขาจะโตโตนะครับ เท่าอกเกษตรกล้วยนะครับเกษตรยืนนะสูงประมาณนี้เลย อ่าก็ถือว่าต้นกอนึงต้นเท่าแขนนะครับเกษตรกล้วยก็ตัดต้นนี่ครับ เอาไปส่งร้านปลาเผาร้านทำขนมเป็นเตยหอมนะครับอ่า ตัดต้นสองต้นกิโลสามต้นกิโลนะครับก็ได้โลละยี่สิบห้าบาทนะครับก็ต้น ก็ถือว่าค่อนข้างได้ราคาดีนะครับ ก็ค่อนข้างราคาดีหลังจากที่ตัดต้นแล้วครับ เขาก็แตกอย่างเงี้ยครับ แตกเป็นพุ่มหนึ่งต้นก็มีเป็นพุ่มอย่างเงี้ยครับ ออกมาเป็นสิบสิบเลยเป็นเนี่ยหนึ่งเนี่ยนี่หนึ่งต้น ออกเป็นสิบสิบต้นเลย ก็เลยมีไอเดียครับว่า เออ ไหนๆเขาแตกแบบนี้เขาจะใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็เลยไปปรึกษาร้าน ที่เขากำดอกไม้ กำดอกไม้ส่งวันพระวันโกนส่งวัดอย่างเงี้ยครับ ก็เลยปรึกษาว่าไอ้ถ้า เตยอย่างเงี้ยเขาใช้ราคามันเท่าไหร่เขาก็บอกว่าประมาณต้นละหนึ่งบาท หรือว่าแปดสิบตังค์เก้าสิบตังค์เนี่ยเออก็มาเฉลี่ยแล้ว ก็ดีครับหลังจากต้องต้องรอสามเดือนถึงตัดครั้งแต่เมื่อมาเป็นเตยเมื่อเราตัดต้นใหญ่เขาออกครับเขาแตกแขนงนี้ปุ๊บ เราสามารถตัดได้ ทุกๆสัปดาห์นะครับจาก หนึ่งพัน ต้นเขาก็แตก เป็นห้าต้นสิบต้นตัดปุ๊บ มันก็เพิ่มเรื่อยๆนะครับเป็นก็เป็นกอใหญ่นะครับนี่ก็คือก็ถือว่าหนาแน่นเลยหนาแน่นเลยก็ นับตั้งแต่วันนั้นครับสามปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ มันก็จะมีรายได้นะครับ มาโดยไม่ขาดสายเนื่องจากการปลูกเตยตรงนี้แหละครับ ทำไม เอ๊ะทำไม ยิ่งตัดมันยิ่งเพิ่มเกษตรเวอร์ก็เลยมาคิดว่าโอ้นี่ก็เป็นหนทางหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มองหารายได้ยั่งยืนระยะยาว ให้กับตัวเองก็คือ
ดูแลง่ายด้วยใช่ไหม
ดูแลง่ายครับอันนี้ รู้สึกว่าสองปีสามปีเนี่ยน่าจะหว่านปุ๋ยประมาณสัก สามครั้งนะมั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ประมาณห้ากิโล นะครับเกษตรกล้วยใส่แค่นั้นอย่างอย่างปีเนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับผ่านมาห้าเดือนแล้วยังไม่ได้ใส่เลยแต่เขาก็ยังสวยงามแต่เรา เน้นเน้นในการถอนหญ้าดายหญ้าไม่ใช้สารเคมีแล้วก็มีใส่ ขี้ไก่บ้างปะปลายนะครับครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองตั้งแต่เราปลูกมานะครับอันนี้ก็รักษาความชุ่มชื้นให้เขาให้ได้ โดยเกษตรกรก็จะเดินท่อน้ำนะครับแล้วก็ ปล่อยท่อน้ำนะจะเห็นท่อน้ำอยู่นะครับ ท่อน้ำอยู่ด้านข้างครับอันนี้ครับที่เราเดินมาก็ต่อ จากสระต่อจากคลองนะครับอันนี้ ฝังเลยครับแล้วก็ เปิดเลยครับแช่ไว้ครับแช่ให้มันเป็นนาครับแฉะไปเลยครับแล้วก็ปล่อยให้มันแฉะแปลงไปเลยแล้วก็ ทิ้งไว้เราก็มาดูเตยตลอดว่าถ้าดินมันเริ่มแห้ง เริ่มจะไม่มีความชุ่มแล้วแล้วก็เปิดน้ำใส่อันนี้ไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะเปิด วันละกี่ครั้งสัปดาห์ละกี่ครั้งมาดูความชุ่มชื้นของดินอย่าง อันนี้ก็เพิ่งที่เดือนที่แล้วเปิดไปนะครับครั้งหนึ่งแต่นี้ฝนตกมาก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับแล้วก็มาแค่ ดึงวัชพืช หญ้าออกเล็กน้อยนะครับก็เท่ากับว่า มุมมองที่เราได้มองนะตอนแรกคือทำเป็นเตย หอมส่งร้านขนมหวานตอนนี้เปลี่ยนพลิกเลยครับก็มาเปลี่ยน เตยเข้าวัด <laughs> เตยเข้าวัดก็คือเตยกำดอกไม้ได้ไปทำบุญนะครับได้ไปบูชาพระนี่ครับก็ถือว่าเออเราก็ดูแลแบบนี้ก็ง่ายดีแล้วก็มูลค่าก็เพิ่มแล้วซอยถี่ขึ้นครับตอนนี้สัปดาห์หนึ่งเราก็ยังมีการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้งนะครับยังแปลงครับแปลงนี้นี่หนึ่งพันต้นนะครับตรงหัวหัวนู้นมันก็ยังมี ตายอยู่บ้างเนื่องจากไอ้ลูกว่ามันร่วงใส่เยอะมันเปรี้ยวจัดมันดินมันเปรี้ยวจัดมันก็ มันก็เลยตายส่วนแต่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็แตกกอขยายไปเรื่อยๆนะจนเนี่ยไม่มีที่ว่างที่จะเดินแล้วก็ต้องหาก้าวลงช่องว่างเอานะครับก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องเกษตรกรที่มองหาช่องทางมองหาทิศทางในการสร้างรายได้ยั่งยืนลงทุนครั้งเดียวจริงๆนะครับเราครั้งเดียวจริงๆแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเราดูแลนะครับมันจะอยู่กับเราไป นานนานไม่รู้เท่าไหร่ครับคงจะนานนานนะครับ แล้วสามารถขยายแปลงได้ตรงนี้ครับถ้าว่าอยากจะมาบอกพ่อแม่พี่น้อง ดูว่า การที่เราอยากมีรายได้ระยะยาวยั่งยืนและมีรายได้เรื่อยๆตรงนี้นะครับเกษตรกล้วยก็ ตัดทุกสัปดาห์เนาะสาวแจ้สาวแจ้ที่มีร้านดอกไม้สั่งก็ ก็ประมาณสามสามสามร้อย ต้นนะสามร้อยต้นยังไงอ่ะอย่างนี้ครับอย่างที่เกษตรกล้วยตัดแล้วกันครับเนี่ย เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ กำดอกไม้ครับต้นหนึ่งก็ประมาณฟุตนึงนะครับ ความสวยความงามก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เขา ก็หนึ่งต้นเท่ากับหนึ่งบาทนะ หนึ่งต้นเท่ากับหนึ่งบาท ร้อยต้นก็ร้อยบาทสามร้อยต้นก็คือเราจะได้สามร้อยบาทแล้วต่อหนึ่งพระ แล้วก็เกษตรกล้วยก็จะตัดเหมือนกันวันนี้ที่ตัดอยู่นี้ก็คือเอาไว้ กำดอกไม้ อ่าส่งส่งเอง นะครับให้กับสาวแจ้นะครับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็หกสิบต้นครับ กำดอกไม้เนี่ยครับ เราก็จะสร้างมูลค่าโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแล้วมูลค่านี้ก็จะสามารถเพิ่มนะจากหนึ่งบาทถ้าไปกำดอกไม้ใส่ดาวเรืองอีกสามดอก อย่างน้อยก็สิบบาทนะมูลค่าเขาก็สูงขึ้นนะครับถ้าพี่น้องคนไหนทำพี่น้อง ที่ชอบทำดอกไม้ทำเรื่องความสวยงามนะก็สามารถไปสร้างมูลค่าเองได้นะครับก็อยากจะแนะนำนะฮะอันนี้ก็ทางสาวแจ้เขาเป็นคนกำดอกไม้ส่งอ่าชุมชนละแวกนี้นะครับก็ถือว่าก็เป็นช่องทางหนึ่งของอาชีพและเพิ่มมูลค่าของเตย แล้วการดูแลเตยค่อนข้างจะง่าย หนึ่งเรื่องน้ำให้ชุ่มสองปุ๋ยดูใบเขาเป็นเกณฑ์ว่าเขาเหลืองไหมเขาอ่าต้องการธาตุอาหารอะไรเพิ่มเติมไหมอย่างเงี้ยเขาเขียวดีสดชื่นมองไปเขียวก็ยังไม่ต้องไปให้นะครับถ้าเขาแลเหลืองเหลืองแลขาดสารอาหารแล้วก็เติมแต่ถ้าเราเติมพวกอินทรีย์วัตอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอย่างเงี้ยจะดีครับทำให้ดินดีอันนี้ตรงนี้ก็ไส้เดือนเต็มนะครับเป็นไส้เดือนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม วิธีการตัด อ่าอย่างเกษตรกล้วยก็จะเลือกให้พ่อแม่พี่น้องดูอย่างเนี้ยมันเขาก็จะมองเห็นเลยในกอเนี้ยรู้ว่าต้นไหนที่ตัดได้นะเราสังเกตได้เขาจะมีใบที่ชูมาสูงกว่าใครเขานะครับ แล้วก็แหวกดูเลยครับเนี่ยตัวนี้อย่างชูสูงกว่าใครเขาเนี่ยเกษตรกล้วยแหวกเลยครับอืมแล้วก็ตัดตรงโคนต้นครับเนี่ยครับ โดยทิ้ง อ่า อ่าขอบใบล่างไว้ประมาณสองหรือสามใบนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีติดรากมานิดนึงนะฮะ ติดรากมา ลูกค้าที่สามารถเอาไปปลูกได้ คนที่เอาไปกำดอกไม้ก็ไปกำได้หลังจากกำดอกไม้สามารถเอาไปปลูกได้นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเอาไปปลูกปักชำได้เลยเป็น
รากมันจะออกเอง
อ่ารากมันก็จะออกเองปลูกง่ายนะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนที่เราตัดนี่ครับเสกก็ควรจะให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่าส่วนตรงที่ที่เราตัดเมื่อกี้นะครับเนี่ย เออเกษตรกล้วยให้มันมีรอยตัด ตรงนี้นะครับที่เราทิ้งใบประมาณสามใบมี สามสามกิ่งตรงนี้ก็จะแตกออกมาอีกอย่างน้อยก็เนี่ยหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาออกมาอีกในกิ่งนี้นะครับอันนี้เป็นแค่กอเดียวนะครับน่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าต้นเราตัดปุ๊บในข้อที่ตัดเมื่อกี้ก็ออกมาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมเห็นเนี่ย อ่าดูนี่ครับกล้องสาวแจ้ดูนี่ครับเนี่ย เนี่ยเขาจะแตกต้นเล็กๆมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ห้าต้นนะฮะอย่างต้นนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นได้ชัดเลยเนี่ย กำลังเล็กๆตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้เขาก็แตกมาอีกครับสามสี่ สามหน่อสี่หน่ออันนี้ก็ถือว่ายิ่งตัดยิ่งเพิ่มโอ้ถ้าเปรียบเทียบกันเอาเงินหนึ่งบาทไปฝากไว้ เราก็มีหนึ่งบาทพร้อมดอกเบี้ยกระติดนึงแต่ตรงนี้ถ้าเรามาฝากไว้เป็นรูปการฝากแบบ ฝากแบบการปลูกเตยครับตัดไปแล้วครับเกิดมาอีกสี่บาท เกิดมาอีกสามบาท ทวีคูณเป็นสามเท่า แล้วสามารถตัดได้เรื่อยๆครับต้นนี้โตตัด ต้นที่แตกใหม่เล็กก็ค่อยโตเขาวนลูป หนึ่งสัปดาห์ อ่าเอ่อหนึ่งสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งปุ๊บเขาก็กลับมาตัดได้อีกทีหนึ่งเท่ากับว่า อ่า
ใช้เวลากี่เดือนได้ตัด
อ๋อ
ตัดเตย
ช่วงแรกที่เราปลูกนะครับก็อยู่ สี่
ถึงห้าเดือน
อ่าสี่เดือนแรกนะครับเพราะช่วงแรกปุ๊บ เริ่มปลูกแล้วติด ติดนะครับอย่างเพิ่งไปตัดเดือนแรก ตัดเดือนที่สองครับนะถ้าปลูกต้นเดียวเริ่มอ่าเขาติดแล้วเขาจะเริ่มมีรากที่ยึดเกาะนะครับเดือนที่สองนี่สามารถตัดได้เลยนะครับอ่าถ้าสำหรับเราเอาต้นที่แข็งแรงเราดูแลดีนะครับแต่เกษตรกล้วยตัดที่สี่เดือนเพราะเกษตรกล้วยปล่อยให้เขาต้นใหญ่ถ้าสูงเท่านี้เลยครับ อ่าสูงเท่านี้แล้วก็ตัดชุดแรกให้เป็นเตยหอม ตัดทิ้งแล้วครับแล้วเขาต้นโตครับเราตัดปุ๊บ โคนต้นเขาโตเขาก็จะแตกกิ่งทีเดียวเลยเป็นสิบเลย อ่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการปลูกเตยของเกษตรกล้วยๆเองนะครับก็เท่ากับว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ รายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อยากเพิ่มรายได้อ่าพื้นที่น้อยๆนะครับใช้งบประมาณน้อยๆแล้วก็ได้ผลผลิตในระยะยาวอ่ากินยาวกินนานนะครับอันนี้สามารถแล้วงานไม่หนักครับ อันแดดร่มลมตกก็มาถอนหญ้าสักนิดนึง ใช้แรงงานค่อนข้างน้อยแล้วก็ งบประมาณในการดูแลก็ค่อนข้างน้อยแต่ผลผลิตที่ได้เป็นต่อเนื่องระยะยาวและเป็นรายสัปดาห์ให้กับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเองนะครับวันนี้ครับก็พูดถึงเรื่องราวน้องเตยกำดอกไม้ครับก็อยากจะฝากนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยให้กับท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี เกษตรกล้วยๆนะที่สอบถามนะครับวันนี้ว่างเว้นจากการทำแตงทำถั่วฝักยาวก็เลยคิดได้ว่าเรามีแปลงเตยมาแนะนำก็อยากมาแชร์ประสบการณ์กันวันนี้ครับเกษตรกล้วยก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามเกษตรกล้วยเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับสร้างรายได้ให้กับตัวเราอย่างยั่งยืนนะแล้วทำง่ายๆไม่ต้องทำยากตามเกษตรกล้วยๆมาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ย อย่างนี้ ก็เกือบร้อยแล้วนะครับผม ยังตัด อ่านี่ออเดอร์กำดอกไม้ครับ แต่วันนี้ออเดอร์หนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบกรัมกับพันสามร้อยบาท นะครับสำหรับกำดอกไม้ ขอบคุณมากครับ